อรุณสวัสดิ์เจมส์ รู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวว่าไงนะ
เป็นธรรมดามากที่ต้องรู้สึกสับสน คุณเพิ่งตื่นจากภาวะหลับไหลเป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบปี
ไงนะ
ไม่ต้องกลัวเจมส์
เรียกจิมเถอะ
จิม สูดหายใจ ทุกอย่างจะเป็นปกติ
ที่นี่ที่ไหน
คุณเป็นผู้โดยสารของยานอวาลอน ยานข้ามห้วงจักรวาลสุดหรูโดยบริษัทโฮมสเตย์ ใกล้เสร็จสิ้นการเดินทางจากโลกสู่บ้านใหม่ของคุณแล้ว ดาวนิคมโลกโฮมสเตททู โลกใบใหม่ ชีวิตใหม่ พื้นที่เติบโต แบบหรูหรา อร่อย สำราญ รวยเพื่อน
คิดถึงเพื่อน
ใช่เลยจิม กำไลไอดีที่ข้อมือของคุณคือกุญแจสู่โลกอวาลอน สุขภาพคุณสมบูรณ์จิม ไปพักผ่อนที่ห้องของคุณกันดีกว่า ขอต้อนรับสู่ห้องพักบ้านของคุณก่อนยานลงจอด สี่เดือนจากนี้คุณจะได้เตรียมตัวสู่ชีวิตใหม่บน